ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับพบกับผมเหมือนเดิมเกษตรอุเทนครับยาวคือเก่าครับพี่น้องวันนี้สิพาเบิ่งเรื่องข้าวไม่กินปุ๋ยเกิดจากอะไรครับผมครับปัจจัยแรกเลยครับคืออ่าเงินเฮาบ่ค่อยหลายนะครับปุ๋ยก็ราคาแพงเขาเลยบ่อยากกินปุ๋ยพันธุ์ใดเลยไปเลือกกินฮอร์โมนแทนนะครับผม <laughs> อ่าบ่แม่นนะครับผม
ก็พูดกันไปเรื่อย
ปัจจัยอ่าสำหรับปัจจัยแรกๆเกิดจากอะไรบ้างนะครับมาดูกันปัจจัยที่หนึ่งเกิดจากอ่าดินครับสภาพของดินก่อนอาจจะเกิดจากการย่อยสลายของฟางข้าวที่ไม่หมดในนาทำให้เกิดแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือที่ว่าแก๊สไข่เน่าแล้วก็ดินที่เป็นกรดมากและด่างมากไปครับแล้วก็ปัญหาของค่า พี เอช ของดินเนี่ยที่มันอยู่สูงมากเกินไปต่ำมากเกินไปเฮ็ดให้ข้าวเรานี่บ่เจริญเติบโตที่สองเป็นสภาพอากาศที่แปรปรวนครับเขาปรับสภาพอากาศว่าท่านเอ่ออากาศที่ร้อนจัดหนาวจัดแล้วก็ลมครับเฮ็ดให้ข้าวนี่น็อกอากาศครับผมกินปุ๋ยบ่ได้ครับ ครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจึงต้องมีตัวช่วยเสริมในการฉีดพ่นทางใบครับเพื่อเป็นการกระตุ้นหรือรักษาแล้วก็เป็นอาหารทางใบควบคู่กันไปครับครับเพราะว่าทางใบนี่เป็นการตอบสนองที่เร็วที่สุดจึงเหมาะแก่การที่ใส่ฮอร์โมนฉีดเข้าไปนะครับเป็นการไปกระตุ้นแล้วก็บำรุงรักษาแล้วได้เร็วที่สุดสำหรับข้าวที่เป็นโรคกินปุ๋ยบ่ได้นะครับจึงตัวนี้จึงเป็นจึงจำเป็นต้องใส่ในกรณีแบบนี้นะครับผม